ครับสวัสดีครับเพื่อนๆและสมาชิกทุกท่านวันนี้เรากลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับ Channel วิเคราะห์บอลทีเด็ดบอลหลังโกล์รายวันโดยมีผมอาจารย์ Kendo จอดเถอะกูจะลงเป็นผู้ดำเนินรายการนะครับเพื่อนๆครับวันนี้เป็นวันศุกร์ที่ 11 มิถุนายน 2564 ก่อนจะไปฟังวิเคราะห์เจาะลึกกันในวันนี้ผมฝากเพื่อนๆกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe และก็กดแชร์ไว้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเพื่อที่ว่าเพื่อนๆจะไม่พลาดทีเด็ดบอลดีๆจากอาจารย์ Kendo ในทุกๆวันเลยนะครับก่อนอื่นเลยครับก็ต้องขอแสดงความยินดีกับเพื่อนสมาชิกที่ห้อง VIP เมื่อคืนนะครับใครที่ติดตามอาจารย์นะครับที่ห้อง VIP ก็ยินดีด้วยครับเมื่อคืนอาจารย์ให้อินเตอร์ตูคูนะครับชนะ 3-0 กินเต็มครับยินดีกับเพื่อนสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับใครครับที่อยากติดตามอาจารย์ที่ห้อง VIP หรืออยากได้คู่บอลแบบ VIP บวกของอาจารย์นะครับก็แอดไลน์ไปที่ kendokoty789 ได้เลยครับที่อาจารย์ขึ้นไว้ข้างหน้าแล้วนะครับเพียงท่านทำตามกติกาที่อาจารย์ให้ไว้ท่านก็จะได้เข้ากลุ่ม VIP ของอาจารย์กันแบบฟรีๆนะครับและได้รับ VIP กันแบบฟรีๆทุกๆวันนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับหรือว่าใครที่จะสนับสนุนอาจารย์หรือเข้าเล่นเว็บเดียวกับอาจารย์ก็แอดไลน์ไปที่ @copa789 ได้เลยครับมีแอดนำหน้าด้วยครับเพียงท่านแจ้งว่าอาจารย์ Kendo แนะนำมาท่านก็จะได้รับโบนัสพิเศษและสิทธิพิเศษมากมายครับแอดกันเข้ามาเยอะๆเลยนะครับหรือใครจะติดตามอาจารย์ที่หน้า Facebook ก็ add friend ไปที่ Ken Dokoty ครับหรือใครจะติดตามอาจารย์ที่หน้าแฟนเพจทีเด็ดบอลหลังโกล์รายวันครับหรือทีเด็ดหลังโกครับอาจารย์ก็จะลงข่าวสารฟุตบอลตารางการแข่งขันฟุตบอลและผลการแข่งขันฟุตบอลลงไว้ที่นี่ทุกๆวันเลยนะครับกดติดตามกันเข้ามาเยอะๆเลยครับ เพื่อนๆครับเราไม่ได้พบกันมาตั้ง2อาทิตย์นะครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆสบายดีกันบ้างไหมครับ หรือว่าเพื่อนๆมีคู่บอลคู่ไหนนะครับที่ชื่นชอบหรือเห็นต่างจากอาจารย์นะครับเพื่อนๆก็คอมเมนต์ที่ใต้คลิปมาคุยกันบ้างนะครับเพื่อแลกเปลี่ยนและเป็นแนวทางให้เพื่อนๆนะครับท่านอื่นๆนำไปวิเคราะห์กันบ้างก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับใต้คลิปที่อาจารย์ทำไว้นะครับ สำหรับทีเด็ดบอลหลังโกล์รายวันวันนี้นะครับอาจารย์ก็จะพาไปวิเคราะห์เจาะลึกกับศึกฟุตบอลยูโร 2020 ครับวันนี้นัดเปิดสนามนะครับเป็นการพบกันระหว่างทีมชาติอิตาลีพบกับทีมชาติตุรกีครับ เราไปพบกับคู่แรกกันเลยครับวันนี้ ส่วนฟอร์ม 6 นัดหลังสุด ของทีมชาติอิตาลีที่ผ่านมานะครับเป็นการชนะรวดทั้ง 6 นัดนะครับส่วนฟอร์ม 6 นัดหลังสุดของทีมชาติตุรกีนะครับชนะ 4 เสมอ 2 ส่วนสถิติที่เคยเจอกันมานะครับเราย้อนไปดูนะครับมี 3 นัดนะครับเป็นอิตาลีชนะตุรกี 6-0 ตุรกีแพ้อิตาลี 0-1 ตุรกีแพ้อิตาลี 1-2 นะครับ ส่วนความน่าจะเป็นวันนี้ครับทีมชาติอิตาลีเจ้าภาพร่วมนะครับผลงานโดยภาพรวมๆในช่วงหลัง ของพวกเขาอาจารย์มองว่าพวกเขาทำผลงานได้ดีเลยทีเดียวนะครับเพราะ 6 เกมหลังสุดจากทุกรายการที่ลงเล่นพวกเขาเก็บชัยชนะรวดได้ทั้ง 6 นัดเลยถือว่าฟอร์มที่ผ่านมาดีมากเลยทีเดียวนะครับส่วนทีมชาติตุรกีผลงานโดยภาพรวมๆในช่วงหลังของพวกเขานั้นอาจารย์มองว่าฟอร์มของพวกเขาก็ดูโดดเด่นอยู่เหมือนกันนะครับเพราะ 6 นัดหลังสุดจากทุกรายการที่ลงเล่นพวกเขาก็ไม่แพ้ใครมาเช่นกันนะครับฟอร์มก็ดีใช้ได้อยู่นะครับแต่ว่าวันนี้นะครับพวกเขาต้องเปิดสนามนะครับเจอกับเจ้าภาพร่วมอย่างอิตาลีด้วยนะครับมองแล้วลุ้นกันเหนื่อยแน่ๆครับสำหรับตุรกีวันนี้นะครับ ส่วนเลทเปิดมาวันนี้นะครับ ให้นี่นะครับอิตาลีครับเป็นต่อ1ลูกลบ92นะครับ1ลูกลบ5ครับลูกลบ92ต่อกับได้น้ำ97นะครับน้ำแดงๆส่วนสูงต่ำนะครับเปิดมา2ลูกควบ2ลูกครึ่งลบ10ลบ93ครับต่อกับเสียน้ำ99ครับ ราคาแบบนี้น้ำแบบนี้อาจารย์ kendo koty จอดเถอะกูจะลง ก็ขอฟันธงไปที่ ให้ต่ออิตาลีไปดีกว่าครับวันนี้มองจากภาพรวมๆนะครับและตามชื่อชั้นอิตาลีก็ยังดูดีกว่ามากครับนัดเปิดสนามวันนี้ด้วยนะครับบวกกับที่เป็นเจ้าภาพร่วมด้วยอาจารย์มองว่าวันนี้1เม็ดคิดว่าอิตาลีทำได้แน่ครับต่อไปแล้วลุ้นเม็ด2เม็ด3สบายกว่ากันเยอะนะครับจึงให้ต่อไปดีกว่าครับคู่นี้ สรุปผลวันนี้ครับที่อาจารย์ให้นะครับ1คู่ครับก็ให้ต่ออิตาลีไปครับรับทรัพย์แน่นอนครับวันนี้ก่อนจบคลิปอย่าลืมนะครับใครที่ต้องการจะได้คู่บอลแบบ VIP หรือเข้ากลุ่ม VIP บวกขออาจารย์นะครับก็แอดไลน์ไปที่ kendokoty789 ได้เลยครับหรือใครที่จะสนับสนุนอาจารย์นะครับหรือเข้าเล่นเว็บเดียวกับอาจารย์ก็แอดไลน์ไปที่ @copa789 ครับมีแอดนำหน้าด้วยนะครับเพียงท่านแจ้งว่าอาจารย์เคนโดแนะนำมาท่านก็จะได้รับโบนัสพิเศษและสิทธิพิเศษมากมายครับแอดกันเข้ามาเยอะๆเลยนะครับ สำหรับวันนี้ทีเด็ดบอลหลังโกรายวันผมอาจารย์ kendo koty จอดเถอะกูจะลงก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ เล่นหากันแบบมีสติทุกท่านด้วยนะครับเฮงเฮงรวยรวยทุกท่านครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ วันนี้สวัสดีครับ